นะโมตัสสะภะคะวะโต ละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัติกาเยกาย,ยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธ,ธายะ ชัยาสนาคตะโพธะเจตวามารสวะหานัญจตุสาจาสังรังสัญเยติเวงสุนาราสภาทานกราชโยโพธะอนทเวสตินายกาสัพเพปเตนติตาไมหังมัตตะเก เทโมเนสาสิเสปเตนติโตัวไมห่างปวดทอดามโมทวิลรจะเนสังปวปะเทีนติ่ตัวไมห่างกเรสาภคุณดากรหัตเเมอนุรตตอสาริพวทจัทังคิเน โกนันโยเตปิภาคาสเมงโมคาลาโนยเจวามะเกนาเกเนสวันเตมัยฮังอาสุตานันทาอุโรกาสะโปจะมหานามโอภาสุตบามโสตะเกเกสารเตเตนปิภาคา สเมงสุริโยวะปภังการรนิเสนนอเซเรสามปานโนซอพิตโตมุนิคงทวโกมารคาสโพเทรมาเฮเสเจนทวานโกโสดไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิกุนาคารรอโคโนอัง Borima roja upari nanta sewa de tera pa cha ime cha ta narate tirakama ma se anta sera te je na angka mang kesusanti ta ratana ang guru to asita kine metaso taka maca kanga cato asiva me ang guru manaka kanta आकाशे शतनाङ्गासि से Kara sante ta cina na na wara sang yuta sa tapa rang kata watapeta desan cha tapa hi raja topo patawa asesa winayayanto ananta cina teja sa me sange าสามโวตะปันชาเรจนาปันชาระมาชามิวิหารันตังมหิตาเลสทาปาเลนตุมาสัพเพเตมหากุริสาสภาอเจวามโตสโคโตสุราโคชินานุภาเวนเชตุปาตวทามานุภา เวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโสัตถามานุภาวะปาริโตจราเมจนปัญเร

เตมโมเนสารสิเสปเตนติโตไมหังโกโตธรรมโมทวิโรจเน สร้างขอปติโตไมหังอุเรสัพภคุณาคโรหะไทเยเมอนุรุตโตสาเรโพตโยจะทังคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมโมคาลาโนจะวามะเกนากิเนสวันเดไหฮ อาสตาสงคาณาราโรกาสะโ

ต้าโกโสไปหังวะทัณฑนิจจงปะเตธาสิกุณากรโอโณอังคุริมาโรจะอุปาเรนัตัสิวะเิเทระปาจิเมชาตานราเตติรการมมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาเส सावा काये तैसे ते दे taruwan to cino rasacalan ta se na te chena ang amang ke su santita ratana kurato asiddhakine me tasuta kamacha kan ata na tiya sota kama kase chana asi se sabaka rasanti ta cina ตาเปตานติสัญชาตาปาหิราชตุปาทวาอเสสาวินยัญญาโตอนันตัญชินเตณชะสาวัสโตเมสเกเยจนะสะถาสามโกตะปัญชเรชินปัญชระมาชามิวิหารตังมหิตเรสะถาปา เลนโตมังสเพเตมหาโคริสาสภาเยเจวะมันโตสุขโตโสราโคชินาโนภาเวนะจิตุปาเถวธทามานุภาเวนะจิตาริสังโคสังทาโนภาเวนะจิตันตารายอสาทามาว

ชยานนาคาตาโพธาเจตวามารสวาหานังจตุสาจางสภรสังเยปิเวสุนาราสภตาทังกรารโยโภตาอนทเวสตินายกัสเพปเตนติตาไมหังมาตเก เตมุเสาริเสปเทีตนทตัวไม่หังโกทอดมโมนวิโรจะเนสังโกปเทนตไม่หงกเรสาภคุณากโรหะทายเมอนุรถโสาเรโทจะทางิเน วันทานโยเปนติภาคาสเมงโอคาลาโนจาวามะเกตานกิเนสวันเนมัยฮาสุสทานันทรารุโลกาส จะมหานาโมอุปาสงคามโสตะเกสานเตเตนเถพาคาสเมกสุริโยวะปภะการนิเสนดนสิริสามปานโนซอพิตตวมนิโงทาวโกมารคาสะโพเทโรมาเฮสเชเทตวะ ทั้งโกโซไมหังวัฒเนนิจังปะเตธาสิกุณากะโปลโนอังคุริมาโรจะอุปาเรนันตเสวะเสเทราปัจิเมชาตานราเตติรการมมะเสสาเสติมหาเตราวิเิตาเชน सावकाये ते महाधेरा Cetawan toy cetoy Rasachalan Taselete Jena Angkamang Kesusan Dita Ratnang Guru To Asita Kene Metasuta Kang Achakang Baca To Asiwa Me Ang Kolemana

วินัยญาโตอานันต์ชินเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสามปุตตะปันชาเรชินปันชาระมาชามิวิหารันตังมะเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสะพาเอเจวะมันโตสุ โคตุสราโคเชนาโนภาเวนะเิตุปาทอโวธรรมานุภาเวนะเิตาริสังโฆสังฆาโนภาเวนะเิตันตารายอสัตถามานุภาวะปาริโตจาราเมชนาปัญเชเร Pesata

Yeah. เทวาขอส่วนบุญนี้จ้องทำเด็กแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอินังดาปเตตานังหมูตุสุขิตาหมูตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จ้องทำเด็กแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดทั้งหลายมีความสุข อิมัมสัพพะเวรีนานโมตุสุขิตาโมตุสัพเพเวรีขอส่วนตนนี้ลงทาเห้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิมัมสัะสัตตานันโมตุสุขิตาโมตุสัพเพสัตตาขอส่วนตนนี้ลงทาเด้แก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้ทั้งหลายมีความสุขทัว่วหน้ากันเถิด